สวัสดีเจ้า คลิปนี้ปาแอ่วกาดเจ้า แอ่วกาดบ้านป่าเมือเจ้า อันนี้เป็นกาดเจ้านะเจ้า ของกินเยอะแยะเลย ผักสด ของสด นักขนาดเลยเจ้า เปิ้นเอามาจากสวนเนาะ เก็บมาขายเอง ป้าอุ้ยแม่อุ้ยเปิ้นเก็บมาขายเองเจ้า มีอะโวคาโด มีมะขนัด โอ้ย มีหลายอย่าง ข้าวโพดต้มก็มีนะเจ้า ย่างผ่อย่างผ่อก่อนเนาะ ว่าจะซื้ออิหยังดีวันนี้ อันนี้อิหยังก็เปิ้นฮ้องว่า
อันนี้เส้นอะไรอย่างนี่
เส้นบีบอิหว่ะ
อ๋อหนมเส้นบีบ
มันเป็นคล้ายคล้ายขนมเส้นเจ้า แต่เป็นเส้นใหญ่ใหญ่ ส่วนมากกาดนี่น่ะ
อืม
ของกินจะเป็นของกินตังแบบ
อ๋อแต่เจ้า
ของคนไตลื้อ ไตใหญ่เจ้า
หนมเส้นบ
แล้วขอีงลายตังปุ้น
บ มะถั่วดิน
นัก ถามว่า
โอ้อันนี้ถุงห้าสิบบาท
นี่เพราะอันนี้ ลูกชิ้นเจ้า
ลูกชิด
ถุงละห้าสิบบาท ถุงเบ้อเร่อเลย
<laughs>
บ่รู้ว่าตังอื่นเปิ้นขายกันจะใดเนาะ
หอยก็ม
<coughs> มีหอย
ี
มี โอ้ หลายอย่าง ผัก
ผักคะน้าห้าบาท
แม่อุ้ยก็มาขายแต่เจ้าเลยเจ้า ปาแอ่วกาดเจ้า
โอเคนี่ก็
ไข่แดงนะ
ไหนคุณ
มาปะอันนี้เจ้าทุกคน
อันนี้อันนี้ดอกอันอย่างนี้
อันนี้หลบแท้
ดอกแกงยัดไส้
ข้างในเป็นไส้หมูซับหมูเป็นเป็นหมูซับ
อืม
พ่อยังดอกมะลิไหม
ใจเจ้ามันเหมือนมันคล้ายๆกันแต่มันเหมือนกัน
แต่ อ๋อ
หลอกมันลิ้นไหมนี่มันแข็งมันหอมได้
นี่น้ำพริกอะไรยังเยอะ
อืม
อันนี้น้ำพริกถั่วเน่าอันนี้มะกอกอันนี้น้ำผัก
พริกมะกอกก็
น้ำเพลงยังถึงกำตะกี้
มะกอก น้ำพริกถั่วเน่า
<laughs> บ่เคยกินน่าจะ
อันนี้มะกอกอันนี้น้ำผัก
มะกอกเอาก็
เออเอาหมกกอกก็ได้เหรอ
อ๋อ
หมกกอกนี่เป็นห้าแห้งก้า
อืม
ถ้าลวกบ่เอาเจ้าเดี๋ยวไปลวกเอาเอง
สามสิบห้าบาท
ไข่สีแดงอันนี้เป็นห้องไข่อย่างนะเจ้า
ไม่ใส่อุ๊บใส่น้ำพริกมะเขือเออเหมือนน้ำพริกอ่องนั่นน่ะมะเขือส้มอ่ะอ๋อ
อืม อืมไข่ไข่อุกเปีย
ไข่ ไข่อุก
ไข่อุ๊บ
ไข่อุกไข่
ไข่อุก
ไข่ลูกเขย
<laughs>
ไข่ไข่ลูกครึ่ง
อันกี่บาทเจ้า
สิบบาทเจ้า
มีไส้อย่างพ่อง
ใส่อย่างมีข้าวโพดนั่นลูกเกดนั่นพริกเผาหมูหยองเจ้าข้าวหมดเอาพริกเผาหมูหยองเจ้า
อันนี้อันนี้หนึ่งอันอันนี้สองอันเจ้าเอา
นี่
แล้วก็เอาข้าวโพด
นี่ส่วนตัวดีกว่านี่
เอาโพด ข้าวโพดสองอันเจ้า
ข้าวโพดสองอันเลยเจ้า
เจ้าโอเคอันละสิบบาทไงขนาดเลยโอ้น่ากินมาก
สิบบาทค่ะ
อันนี้ข้าวหนมอย่างนี้เจ้า
อันนี้ข้าวนมแบบคุณค่ะ
อ๋อ
ที่ใส่น้ำอ้อยน่ะ เดี๋ยวอีไข่เขาจะในหนึ่ง
เอาอันนี้ กล้องตัวใดนะเจ้า
อันนั้นสิบบาทค่ะ
เจ้าเอากล้องเจ้า
อันเดียวเนาะ ค่ะ เดี๋ยวในอีเมลเราแป๊บหนึ่ง
นี่เหรออันนี้อันนี้
อันนี้อันนี้เขาพื้นคาราเป้อันนี้เป็นโทโทลิน ตัวน้ำเต้า
อ๋อ
ต้องอ่าน ป้วยอย่างนี้ขอขึ้นโทนเนี่ยต้องอ่านอ่ะ
อันนี้เป็นข้าวฟื้นถั่ว
อันเนี้ยช่องอ่านป้วยอยู่
ถั่วลันเตา
พริกมันหนักกันน้ำมันจะป้วยเยอะก็เจ้ากันมันน้ำน้ำเนี่ยเอาแผงเลยแบบป้อก็แผงผม
อันนี้ถั่วดิน อันนี้ข้าวฟื้นขาว เอาอันนี้ต้องเอาข้าวฟื้นขาวนี่ไปจิ้มละค่ะค่ะ
เอออันนี้อันนี้วิธีแบบ
<laughs> เดี๋ยวเอาไปจิ้มพอเป็นจะได้
เออเป็นได้ไหนเนาะ
เอาเป็นเนี้ย นั่น
เขาเขาเอาจิ้มก็ไหลแล้วก็เอาไปใส่น้ำส้ม
เจ้า นั่น
ทำทำแบบย้ำกับแล้วนะอีก
เจ้า ยำ ยำใส่
ยำ
ใส่น้ำน้ำพริกขิงแล้วก็ใส่เออต้มผักกาดไอ้อะต้ม
อ๋อ เอาพริกมันนี่ใส่ศูนย์ไปเลยแหละเจ้า
เอาเอาต้นที่ข้าวหอมใส่นิดนึงก่อนที่กะลำปีครับกว่าหารหารใส่นิดนึง
อ๋อเจ้าเจ้า โอเคสองอย่าง
ค่ะ
ยี่สิบบาทขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้าได้แล้ว สองอย่าง โอ้นี่พอไปกาดมานี่เสียงตังไปสามร้อยต่อใด อันนี้บัตต้าอันนี้บัตนับ แล้วก็อันนี้ ขนมนี่บัตนับมันนี่แม่นอยู่แต่ มันนี่แม่นอ่ะขนมนี่บัตนับอ๋อมันใจอ๋ออันนี้กับมันใจอ๋อ สามร้อยนะนี่ได้จะอี นี่ได้มันอลูเขามันอลูถุงสิบบาทเหรอ อู้นักเป็นนักว่า นี่เป็นขายเป็นจานสิบบาทได้สามจานเมื่อนี่นะ กระเทียมนี่สามสิบบาท ผักบุ้งมาห้าบาท พี่น้อง นี่จะเอามาแกงใส่ป่านี่นะ มะเขือ มะเขืออันนี้สิบห้าบาทเจ้า ดอกนักขนาดอันนี้มะเขือเป็นปลูกเองเก็บเก็บมาขายเนาะ ผักนี่สิบบาทดูโอ้นักแต่นักว่า ผักสิบบาทแล้วก็อันนี้บะหนุน บะหนุน ปอกเรียบร้อยซับเรียบร้อยอันนี้ สองจานจานละสามบาทพอละอู้แกงได้หม้อเบลอ เอามาแกงใส่อันนั้นอย่างก็ กระดูกหมู พริกแห้งกับ หอมแดง อันนี้จะหอมแดงนี่จะมาเนี่ยลาบหมู แล้วก็อันนี้เป็นไก่ทอดที่กินมาเจ้านี่ นี่ไข่ ไข่ที่ว่าสีแดงๆกับน้ำพริกมะกอกเรา นี่แหละสามร้อยบาทได้แต่อี นักอยู่นะ กาไก่นี่ก็หกสิบแล้วเจ้า ผักมันนี่ก็อันเนาะอะเลาะเนาะแยะอันนี้สิบห้าบาทนี่สิบบาทนี่สิบบาทนี่สิบห้าบาท สุดยอดของบ้านเฮา เปิดปลูกเองปลอดสารพิษเจ้า หืม
กินสองวัน
นี่ไก่ทอด อันนี้ไข่อุ๊บ ไข่ลูกครึ่ง
เออจะว่าใคร
ไข่ลูกครึ่ง ลูกครึ่งเป็นไข่ลูกเขยกับน้ำพริกอ่อง
ไม่ใช่ใคร
ก็เลยกลายเป็นไข่ลูกครึ่งเจ้า
เออ กลายเป็นใครอุ๊บ
ไข่อุ๊บอีวะเพิ่นเอาไปทอด ทอดแล้วก็ใส่กับน้ำพริกอ่องอีวะ
เอาเปิดแต่แต่แต่
ถ้าจะล้ำ
เดี๋ยวนะอ่ะ
อ่ะสั่วพอละ อืม
โอ้ย
โอ้โห น่ากินจังเลย รสชาติน้ำพริกก็ยังน้ำพริกอ่องเนี่ยเจ้า